สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้ำยามพามาเบิ่งน้ำส่าง น้ำส่าง ทางภาคอื่นเพิ่นเอิ้นว่าน้ำบ่อครับ นี่เป็นน้ำบ่อแบบพื้นบ้านที่ขุดอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ขุดน้ำส่างเพื่อหยัง เพื่อเอาไว้ใช้ในฤดูกาลที่บ่มีน้ำในท่งในท่าใช้แล้ว หม่องใดน้ำสะอาดก็สามารถเอามาชิมเบิ่ง รสชาติดี ถือว่าเป็นน้ำดื่มได้ แล้วก็ยังสามารถเป็นน้ำอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ นี่คือการต่อท่อออกไปใส่มอเตอร์ เป็นการปั่นขึ้นถังสูง สามารถสิเอาไปหดน้ำผัก ไปรดน้ำผัก รดน้ำสวนครัว เอาไปใช้ที่กระท่อมได้ นี่คือกระท่อมในฝัน มีทุกอย่าง การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย พี่น้องครับ ใส่เซลล์สุริยะ หรือเฮาเอิ้นว่าโซลาร์เซลล์ ปั่นไฟ มีไฟชาร์จโทรศัพท์ มีไฟเบิ่งโทรทัศน์ นอนเฝ้างัวเฝ้าควายอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนา ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร หมากหุ่ง เห็นบ่ มีพริกเกลือเกิบปลาร้า ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในโพนต่างๆ จอมปลวกต่างๆ มีบ่ธรรมดา ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งหมด นี่ที่น้ำยามถ่ายมาใน EP ก่อนๆ นะครับ เป็นจอมปลวก เป็นโพนที่ปลูกหมากหุ่งหมากหอยได้ ทางพุ้นก็เป็นป่าไผ่ที่น้ำยามถ่ายให้เบิ่ง ไผ่ทองนะฮะ สามารถที่สิขุดพื้นที่มาปลูกไผ่ ปลูกนั่นปลูกนี่ได้ ทางด้านนี้สิเป็นไผ่หวานครับ หลังเถียงไฮ่เถียงนา หลังกกหมากหุ่งไป หลังต้นมะละกอจะเป็นไผ่หวาน ที่อีสานเหนือจะเรียกว่าบงหวาน เป็นไผ่บงชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องเอาไปผ่านความร้อนก็สามารถทานได้เลย ไม่ขม บ่ต้องเอาไปต้มให้จืดก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ ผักยางอ่างหญ้า สมุนไพรใกล้บ้านนะฮะ พี่น้องเดาว่าแม่นหยังนี่ <laughs> นะ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเยอะแยะมากมาย นี่แพรวครับ นี่อีตู่ ส่วนนี้บ่บอก <laughs> ผู้ใดเคยกินสิต้องยอมรับว่าติดอกติดใจ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจแบบน้ำยามครับ ใครเป็นโรคหัวใจแบบน้ำยามนี้ สมุนไพรชั้นดีเลยทีเดียวนะฮะ มะเขือพวง คนอีสานสิเอิ้นว่าหมากแข้งนะฮะ พุ้นนะ เบิ่งเถียงนา หมากพริกนี่นั่น พุ้น นั่งเด็ดอยู่เทิงกระท่อมแม่พี่น้องครับ มื้อนี้น้ำยามคนมักเลาะ เลาะท่งเลาะท่า มาให้พี่น้องเห็นบรรยากาศของความงามตามธรรมชาติ อยู่แบบสบายๆ นี่คือการเดินถอยหลังเข้าคลองแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นไหม บ่ต้องบุกล้างถางพงหลายนะครับ ตรงนั้นเอาไปเป็นป่าไผ่ ออกจากแนวนั้นที่น้ำยามถ่ายให้พี่น้องเห็นตอนก่อนๆก็สิเป็นป่าดงดิบ เป็นโคกเห็ดครับ เห็ดเผิ้งหมดเท่านั้น เห็ดละโงก มีหวายนำนะครับ ปลูกหวายแซม ตอนนี้ความอุดมสมบูรณ์หญ้าขึ้นหลายครับ ไถนาเพิ่นก็สิเร่งเตรียมการดูแลน้ำเข้าท่งไฮ่ท่งนา เตรียมข้าวก็สิออกฮวง ข้าวสิออกฮวงแล้วก็สิเตรียมเก็บเกี่ยวข้าวเมื่อฮวงข้าวสุกครับ พี่น้องเห็นแล้วเป็นจั่งใด ออนซอนน้ำยามบ่ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้ามาสู่บรรยากาศของน้ำยามคนมักเลาะ เลาะท่งเลาะท่าเลาะธรรมชาติห่างไกลโควิดครับ มีห้วยน้อยๆอยู่ข้างเถียงนา ไหลพาดผ่านตลอดนะฮะ ดักปลาดักหยังนี่ เป็นผักเมิดครับมื้อนี้ ผักตบชวา ตบน้อยก็เอิ้นผักคะนองมา ใหญ่ขึ้นมาเอิ้นผักปอดผักหยังไป มื้อนี้น้ำยามพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง สิได้เห็นบรรยากาศว่าท่งไฮ่ท่งนาเป็นสวรรค์ของชาวดินครับ พู้นนะ บักหุ่ง <laughs> ธรรมดาบ่ เอ้ย ดกครับ กกนั่นพู้น มีเมิด อยากกินหยังมากินอยู่นา ให้พี่น้องมาเห็น หลายๆคนถามหาน้ำยามว่า โอ้ คือเห็นไผ่ทองว่าซั่น ไผ่ทองครับพี่น้องครับ เป็นไผ่ตระกูลหนึ่งที่สวยงาม ออกมาเป็นไม้ประดับ อันนี้เกิดโดยธรรมชาติอยู่ท่งไฮ่ท่งนา เพิ่นก็เลยสงวนไว้เป็นกอไผ่ทองครับ พู้นนะ <laughs> ปวดแขนแล้วครับ พี่น้องได้เห็นธรรมชาติ ทางพุ้นสิเป็นไผ่ฮวก ไผ่รวก ไผ่รวก พี่พาน้องย่างเข้ามา เบิ่งบรรยากาศของความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างท่งนา ตรงนี้สิเป็นป่าหน่อไม้ครับ ไม้ฮวกครับ ทางพุ้นสิเป็นไม้ไล่ ทางด้านหลังสิมีไม้ไล่นะฮะ ไม้ไล่ ทางพุ้นสิเป็นไผ่ทองนะครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็นป่าเห็ดเด้บัดนี้ เป็นป่าเห็ด เห็ดเผิ้งเกิดดี เห็ดละโงกเกิดดีแถวนี้นะครับ กอไผ่สารพัดประโยชน์ตั้งแต่ฮากจนถึงยอดจนถึงใบ มีต้นยางเป็นต้นยางนานะฮะ คนอีสานเก่าๆสิเอิ้นต้นยางนา หม่องนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จของเตาเผาถ่านครับ เตาเผาถ่านอยู่ข้างท่งไฮ่ท่งนา ยามฝนต้องอาศัยถ่านไฟ เพราะว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารถืกฝนอุดมสมบูรณ์แล้ว หาฟืนมาก่อไฟยาก สิใส่ฟืนดังไฟก็จุดยาก ก็ต้องใส่ถ่านกัน พี่น้องครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์กับน้ำยามคนมักเลาะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ เห็นภาพงามๆ ของความเป็นคนอีสานแบบง่ายๆ ที่น้ำยามพาพี่พาน้องมาเห็นบ่ ขอไผ่ทองอีกหน่อยค่ะ <laughs> เอาพาพี่น้องไปเบิ่งไผ่ทองอีกจักหน่อย ก่อนสิจบคลิปสั้นๆ ไผ่ฮวกเด้อนี่เด้อ ไผ่ฮวก หน่อเอาไปซุปเบิ่งต้นฝนที่ผ่านมา ตอนนี้ปลายฝนสิเข้าสู่ต้นหนาวแล้ว หน่อไม้ก็เริ่มน้อยไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นไผ่ทอง ไผ่ทอง ป่าไผ่ทอง ออกจากเถียงนาหม่องเก่าเพิ่น บัดนี้ก็สิออกไปสู่ท่งไฮ่ท่งนา ไปหาเถียงนาใหม่ที่น้ำยามขึ้นหัวรายการ จากเถียงนาตรงนั้นนะครับ พี่น้องครับ เห็นสวรรค์น้อยๆ เราไป นี่คือความสุขที่แท้จริงนะ ห่างไกลโควิด มื้อนี้น้ำยามใส่แหน่บ่ใส่แหน่ <laughs> เพื่อให้พี่น้องเห็นว่าเราไม่ประมาท พ้อพี่พ้อน้องจากต่างครอบครัวต่างแดนย่างเข้ามาใกล้ก็ฟ้าวใส่แมสทันที อยู่ผู้เดียวก็ถอดแมสออกนะครับ นี่ สวรรค์น้อยๆ อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันส่ำนี้สำหรับ EP นี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นคนไทยฮักเมืองไทย สิ่งใดที่สงบสุขก็ซอยพากันเฮ็ด พากันสร้าง ผู้ใดเข้าสู่สังคมเมือง เข้าสู่สังคมคนส่วนหลาย ก็อย่าลืมไม่ประมาทการ์ดไม่ตก พ้อกันส่ำนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ